ASUS M570DD โน้ตบุ๊กบางเบาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้งาน ตัวเครื่องเป็นพลาสติกมาในโทนสีดำตัดด้วยขอบสีฟ้า ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร และยังสะดวกต่อการพกพาด้วยน้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.9 กิโลกรัม และหนาเพียง 21.9 มิลลิเมตร หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD ให้ภาพสวยสีสันสดใสสมจริง Chiclet คีย์บอร์ดแบบ Full Size และ Touchpad แบบ Multi Touch ระบบเสียง ASUS Sonic Master ระบบระบายความร้อน ASUS Ice Cool ช่วยเครื่องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเสมอ พอร์ตเชื่อมต่อมี USB 2.0 USB 3.0 USB 3.1 Type C HDMI Audio Jack และ Micro SD Card Reader ส่วนสเปคใช้ CPU Ryzen 5 3500U การ์ดจอ NVIDIA GTX 1050 แรม 8 GB SSD 512 GB ASUS M570DD มาพร้อมการรับประกัน 2 ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice